พ่อพรุ่งนี้พ่อไปอันนี้ไหม พรุ่งนี้พ่อไปเล่นแบดไหม
ไปครับ
วันพฤหัสเหรอ
ไปครับ
ว้าย
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
พ่อพ่อปวดไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่
พ่อเราถือให้
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
พ่อก็คือว่ามันเพราะว่าวันจันทร์ครูเบียร์มาไหม
มา